เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์ MARCOOL นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเลงขยายตามซูมนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผม MARCOOL Optic นะครับ นี่นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นนะครับ สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ SFIR FFP นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเลงขยายตามซูมนะครับผม อ่านี่นะครับกล่องเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านไหนเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับผมสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ ทางร้านจะอัปเดตทุกวันนะครับผมอ่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม จะซูมได้ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับผมระยะซูมจะอยู่ที่นะครับ สิบ เมตรนะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับผม ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบปรับหลาข้างนะครับผมแถมวงล้อปรับหลานะครับ วงหยดน้ำให้นะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่าโอเค ส่วนการนะครับปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ วิธีการปรับก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นแล้วปรับได้เลยนะครับผมปรับเสร็จก็กดล็อกลงแบบนี้นะครับอ่าโอเค หน้าเลนส์นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลนะครับผม อ่าโอเคนะครับ แถมฝากระดกให้หัวท้ายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเส้นเลงของแต่ละระยะกันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับของแต่ละระยะนะครับตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมตร ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร ให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งของแถมพร้อมราคาก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับจะได้ท่อลดแสงนะครับ แบบทรงกระบอกหนึ่งอันนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นอ่าก้านปรับซูมนะครับผม ท่านไหนที่ ต้องการปรับซูมง่ายๆก็ใส่เข้าไปนะครับผมท่านไหนที่ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะแถมนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น ประแจนะครับ set zero นะครับผมหรือใช้แทน ไขควงแบนนะครับผมนี่นะครับ หมุนออกแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ไว้ปรับ set zero นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเค แล้วก็จะแถม ขาจับรางนะครับ ขาจับรางจะเลือกได้หนึ่งแบบนะครับผมจะมี สิบเอ็ด มิลทรงสูงนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ แถมอ่าน็อต spare มาให้สองตัวนะครับผมแล้วก็หกเหลี่ยมมาให้หนึ่งตัวนะครับผมนี่นะครับเป็นของ MARCOOL แท้นะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนะครับ ยี่สิบมิลนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเลือกได้หนึ่งแบบนะครับท่านไหนที่ใช้แบบยี่สิบมิลก็สามารถเลือกได้หนึ่งแบบนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ส่วนราคานะครับกล้องตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ สามพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับผมราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับผมเก็บปลายทางมีบอกเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทุกท่านทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเส้นเล็งของแต่ละระยะกันนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับของแต่ละระยะนะครับตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมตร ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตรให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะ ครับก็ตอนนี้จะซูมอยู่ที่ สี่เท่านะครับผมตอนนี้เป้าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปซูมเพิ่มกันนะครับไปที่ สิบหก เท่ากันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเส้นเล็งตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับผมเส้นเล็งจะมินดอทตรงกลางนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับเป็นเส้นเล็งแกะในกระจกนะครับผมตัวนี้นะครับ ชัดแจ๋วนะครับอ่าโอเคนะครับผม ระยะแรกนะครับผม ระยะที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูของระยะ ห้าสิบ เมตรกันเลยนะครับผมขออนุญาตปรับ ซูมคืนนะครับผมไปที่สี่เท่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาย้ายระยะกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผม ก็จะอยู่ที่ระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับผม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาปรับซูมไปที่ สิบหก เท่ากันดูนะครับ ว่าจะมองเห็นไหมนะครับผม อ่านี่นะครับผมระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวปรับโฟกัสนิดนึงนะครับผม อ่าชัดเจ๋วใส่เจ๋วนะครับผม อ่าจุดตรงกลางเป้านะครับผมจะเป็นประมาณนะครับผมเหรียญ สลึงนะครับตรงนั้นนะครับผมนี่นะครับตรงจุดแดงๆรอบเป้านะครับจะประมาณเหรียญสลึงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่าโอเคนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูในระยะของร้อยเมตรกันบ้างนะครับว่ามองเห็นไหมนะครับผม ขออนุญาตปรับซูมไปที่สี่เท่านะครับ อ่าไปดูในระยะหนึ่งร้อยเมตรกันนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ตอนนี้ซูมอยู่ที่สี่เท่านะครับเดี๋ยวเราซูมไปที่สิบหกเท่าดูกันนะครับ อ่าโอเคนะครับผมปรับโฟกัสนิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ก็ระยะการมองเห็นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ